ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ คือยุคที่จะนำพาประเทศไทยเข้าสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน แต่ก่อนหน้านั้นเราเคยอยู่ในยุค หนึ่งจุดศูนย์ กันมาก่อน ซึ่งก็คือยุคแห่งเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นเกษตรกร เพาะปลูกพืชไร่ พืชสวน และเลี้ยงสัตว์ ต่อมาเราได้ก้าวเข้าสู่ยุค สองจุดศูนย์ หรือยุคแห่งอุตสาหกรรมเบา ซึ่งในยุคนั้นเราจะใช้แรงงานคนและมีเครื่องจักรเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อเพิ่มผลผลิต ต่อมาเราได้ก้าวเข้าสู่ยุค สามจุดศูนย์ หรือยุคอุตสาหกรรมหนัก ประเทศไทยของเราได้ผลิตและส่งออกรถยนต์ ปูนซีเมนต์ ก๊าซธรรมชาติ โดยนำเข้าต้นทุนมาจากต่างประเทศ และในอนาคตเราจะก้าวเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ซึ่งจะมีการใช้นวัตกรรมต่างๆในการขับเคลื่อนประเทศ โดยเราจะขับเคลื่อน ห้า กลุ่มหลัก คือ หนึ่ง กลุ่มอาหารและเกษตรกรรมชีวภาพ สอง กลุ่มเทคโนโลยีดิจิทัลและเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต สาม กลุ่มหุ่นยนต์อัจฉริยะและเทคโนอิเล็กทรอนิกส์ควบคุม สี่ กลุ่มสาธารณสุขและเทคโนโลยีการแพทย์ ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์วัฒนธรรมและการบริการที่มีคุณภาพสูง และหลังจากนี้เราจะเปลี่ยนจากการทำมากได้น้อยเป็นทำน้อยได้มาก โดยใช้หลักบันไดสามขั้นของเศรษฐกิจพอเพียงคือ พึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเอง และสุดท้ายคือการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม เพื่อนำพาประเทศไทยของเราเข้าสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน